คลิปนี้เป็นการสอนด้วยจิตอาสาเพื่อให้ความรู้แก่น้องๆ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ จงใช้ข้อมูลต่อไปนี้ตอบคำถามข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 14 เด็กหญิงเต้ยได้ดูข่าวจากโทรทัศน์ความว่า หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพีกล่าวว่า หลังจากปิดอ่าวมาหยาเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติ เจ้าหน้าที่อุทยานพบฝูงฉลามหูดำเข้ามาแหวกว่ายอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้ยังพบว่าปะการังมีการแตกหน่อ เจริญเติบโตได้ดีขึ้น เป็นตัวชี้วัดว่าระบบนิเวศใต้ทะเลเริ่มฟื้นตัว อีกทั้งพื้นที่บนชายหาดมีการฟื้นตัวดี เช่น ผักบุ้งทะเลและพันธุ์ไม้ต่างๆ กลับมางอกขึ้นใหม่ ตลอดหลายปี มีนักท่องเที่ยวมาที่อ่าวมาหยาเป็นจำนวนมาก ทำให้ระบบนิเวศทางธรรมชาติถูกทำลาย ปะการังถูกเหยียบและถูกทำลายจากสมอเรือที่ทอดลงมาซ้ำๆ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและ พันธุ์พืช จึงตัดสินใจขยายเวลาปิดอ่าวออกไปอย่างไม่มีกำหนดเพื่อรักษาธรรมชาติในระยะยาว ข้อใดคือสิ่งที่บ่งบอกว่าระบบนิเวศใต้ทะเลของอ่าวมาหยา กำลังฟื้นตัว ข้อที่ 1 ผักบุ้งทะเลและพันไม้งอกขึ้นบริเวณชายหาด จากบทความด้านบน เขาบอกว่า ผักบุ้งทะเลและพันไม้ต่างๆกลับมางอกขึ้นใหม่ เป็น บริเวณชายหาด ฟื้นตัว ซึ่งไม่ใช่บริเวณใต้ทะเลของอ่าว ซึ่งข้อที่ 1 เป็นข้อที่ผิดค่ะ ข้อที่ 2 นักท่องเที่ยวลดลงทำให้ปะการังถูกทำลายน้อยลง ข้อนี้เป็นปัญหาของการ ที่ทำให้ปะการังถูกทำลาย ซึ่งข้อนี้ไม่ใช่ ระบบนิเวศใต้ทะเล ที่กำลังฟื้นตัวค่ะ ข้อที่ 2 นี้เป็นข้อที่ผิดค่ะ ข้อที่ 3 การพบเห็นฉลามหูดำหลายครั้ง และปะการังแตกหน่อเติบโตขึ้น ข้อนี้เป็นข้อที่ถูก เพราะว่า จากบทความบอกว่า นอกจากนี้ยังพบว่าปะการังมีการแตกหน่อเจริญเติบโตได้ดี เป็นตัวชี้วัดในระบบนิเวศใต้ทะเลที่กำลังฟื้นตัว ข้อที่ 3 จึงเป็นข้อที่ถูกค่ะ ข้อที่ 4 การปิดเกาะในระยะเวลาหนึ่งทำให้ธรรมชาติมีโอกาสฟื้นตัวได้โดยไม่ถูกรบกวน ข้อนี้เป็นการแก้ปัญหา จากการที่เปิดรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามา จึงไม่สอดคล้องกับ ระบบนิเวศใต้ทะเลของมายาที่กำลังฟื้นตัวค่ะ ข้อนี้เป็นข้อที่ผิดค่ะ ข้อ 13 จึงตอบข้อที่ 3 ค่ะ